อืม
กดมาแล้วบ่เงินหมื่นเจ้านั่น
เงินหมื่นจะได้ยัง
ได้แล้วบ่เงินหมื่นนั่น
เอ้ามึงยากอีหยังก่อนนำเงินกู้นั่นแหม
ให้ข้อยยืมแหน่
เอามายืมก่อน้
โอ ยพวกหมู่นี่ใส่ของหมู่สูนั่น
มันเบิดแล้ว
อันนี้เด้ของหมูสูก็อยู่ในร่างนี่แหม่มีอยู่บ่กดยัง
เอ้ย เงินก็ออก ลำไย
มือเอิ้นแต่กูไหลไง
เบิดแล้วไอ้นี่ลงมาแม่เบิดแล้วบ่เงินมึงนั่นแม่
ไอ้ห่ามึงกับเงินมึงเด้กูก็สิถาแต่นำกูแท้
ของ ของกูเบิดแล้ว
สิบ่เมิดอีหยังไว้ว่าเงินเป็นหมื่น
เบิดแล้วเนาะมึง
จองไว้ไว้ผัวมึงไปเปกดิ
กู กูอะไรจ้องไงผัวไปปีก
จะตัวเงินเป็นหมื่นมึงสิสิแตกหยังข้าวเดียวข้าวอันหนึ่งแท้
กูใส่เงินกูใส่ค่าเลขเขาเบิดแล้วลำไย
โอ
เห้ลือสองพันกูก็เจอมันกินแล้วนี่เน่
ยมึงซื้อ มึงซื้อเลขมันเป็นพันหมื่นบ่เหี้ยนี่
กูก็ติดเขาหลายงวดไว้อีนี่แม่เขาบ่เห็นมึงบ่เห็นบ่เขาคืนฟีดได้เงินหมื่นแล้วใช้หนี้ด้วยเขาว่า
นั่นกูว่าแล้วเป็นย้อนมึงนี่ล่ะ
กูก็เลยไปใส่เขาเขาจิปล่อยกูมึงเลขก็จีออกแล้วเขาจะพายเส้นก็เลยไปใส่ค่าเลขเขาก่อน
โอ้ยห่ามึ
มามาของมึงมาลำไยกูก็ล่างเถิงนี่นี่
ง เถิงหาที่แทงหยังเงินกูก็สิหมดคือกันกับมึงตัวกูก็สิไปจ่ายค่าเลขคือกันนั่นตัว
มานี่ เอามากัน
โอ้
เร็วลำไยเร็ว
ยเมาแล้วมึงเป็นแน่นี่บ่อีห่านี่
เร็วลำไย
มึงก็สิโพดสิโพดไรห่ามึง
เอามามา ซื้อให้กูกินนี่
ซื้อจังไดของกูก็หมดคือกัน
ลำไย
พากันเป็นหยังล่ะ
อุ้ย
โอ้ยเมาเนาะอีแม่มาพอดีแม่ เงินหมื่นเจ้าได้หรือบ่
ได้ยัง อืม
กดมาแล้วบ่เงินหมื่นเจ้านั่น
เงินหมื่นจะได้ยัง
ได้แล้วบ่เงินหมื่นนั่น
เอ้ามึงยากอีหยังก่อนนำเงินกู้นั่นแหม
มายืมก่อน้
โอ ยพวกหมู่นี่ใส่ของหมู่สูนั่น
มันเบิดแล้ว
อันนี้เด้ของหมูสูก็อยู่ในร่างนี่แหม่มีอยู่บ่กดยัง
เอ้ย เงินก็ออกกลับไปใส่หนี้เขาจะนอกเขาให้ตะโพดท่วงอยู่แม่
โอ
อืม
เขาให้แต่ว่าเงินหมื่นออกแล้วใช้หนี้ด้วยนะเขาให้แต่ว่า
้ เขาว่าอยู่บ่
เขาก็ว่าแหละเนาะเอามายืมกันนี่นะ
บ่แม่นผิดกฎเขาอยู่บ่เอาเงินไปซื้อทั่วทีบนี่
เอาเขาก็ว่าให้มากระตุ้นเศรษฐกิจ
มันตัวที่เห็นไหนมันกระตุ้นเศรษฐ
โอ้
เขาก็กระตุ้นแล้วนี่แม่กระตุ้นแล้วนี่อุดหนุนรัฐบาลพร้อมได้แม่
เว้าแล้วก็
โอ้ฉันบ่
เว้าแล้วก็จกออกมา
มายืมเลย
มายืมกัน
บ่มีมันบ่มีมันก็หมดคือกันก็ไปกระตุ้นเศรษฐกิจเรียบร้อย
เอา
ตัวนี้หยัง
มันจะไปเศรษฐกิจอีหยังไว้เท
กูนี่แห้งสมองดีกว่ามุมสู
เอาไปกระตุ้นอีหยังเบิดไว้เท
อุ้ยสารพัดปุ๋ยเปยแหละเว้ย
อุ้ย
ปุ๋ยใส่เขาพ่อดีได้เดี๋ยวนี้ใส่ย่างเน่
ร้อยหนึ่งนี่แม่
เออ
ภาษาเงินหมื่น
มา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 เติมเนี่ยจัก
ร้อยหนึ่งนี่แม่
จักร้อยสองร้อยก็ดีไว้แม่
มันจะมาสิยั่ง
เอามายืมก่อนนี่
อุ้ยเอียนนี่จังได้กันเบา
ยืมได้นี่ยืมได้นี่ไม่ได้ขอเจอได้นี่ดอกกระไห้ได้นี่แม่
นั่น
อันกูเว้าแมบแมบอยู่นี่กูว่ามันเบิดนี่บ่เชื่อบ่
บ่เชื่อดอกมามา
กูกระตุ้นบ่ได้เว้าได้ลั่งนี่นั่น
มาแม่มา ยืมให้ดอกนี่
ถ้าบ่ว่าไปลั่นก็สิสองล่างบ่ไปเอามาไปเอามา
บ่ได้ยืมซื่อๆได้แม่มาดอกก็ให้เป็นก็เป็นคนจังซี่
กูว่ากูบ่เคยได้คืนน่ะนะเดี๋ยวนี้
ห่วยยายนี่แม่เอามา
โอ้จะได้จังสิมาอยากได้เงินกู้แม่พวกมูนี่ ทั้งสองคนนี่แหละ
เขาบ่ให้แพงใส่มันซี่ไว้ได้แม่เขามากระตุ้นเศรษฐกิจเขาให้ใส่
ก็บอกแค่ว่าออกมาใส่หมดแหม่ห้วย กูจังได้จังบ่ฟังว่ากูเบิกออ้กมาหมดแล้ว
โอ ยายนี่จะได้จังหูขี้ทีกับลูกกับเต่า
กูว่าบ่ได้กินดอกมื้อนี้
ห้วย
โอ้ยยืมแน่ก็บ่ได้ โอ้ยไป
สิยืมได้จังไดเงินมันได้พละหมื่นหมดทุกคนนี่แหม่
โอ้ ยโอ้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 ย
โอ้ยไปน้ำยายนี้
กูบ่เว้าได้เรื่องลูกกูก็บ่งึด
ไปหาทางเงินก็ได้ดอกแม่กูก็ขี้เหล้า
ห้วย
บ่ได้กินดอกกู
บ่ผ่านดอกบ่ผ่านบ่ได้
มาจ้างให้เป็นแต่ลูกนี่ มันสิเอามากระตุ้นตัวนี่บ่บ่เห็นบ่ซื้อปุ๋ยหว่านข้าวรอบสองนี่ซื้อปุ๋ยใจย่างกระตุ้นปานใดเศรษฐกิจน่ะ กระตุ้นแนวนี้กูบ่ให้ใด เฮ้ย